นักปฏิบัตินะ เราวัดตัวเองเลยว่าเราสมควรเรียกตัวเองว่าเป็นนักปฏิบัติหรือยัง วิธีวัดที่ง่ายที่สุดคือตอนที่เราตื่นนอนนะ ถ้าเราตื่นนอนเนี่ยเราคิดไหมว่าเราจะปฏิบัติยังไงวันนี้เราจะภาวนายังไงดีอย่างเงี้ยหลวงพ่อเป็นนะ เป็นอย่างนั้นนะตั้งแต่เป็นโยมนะ ตื่นมาก็คิดว่าวันนี้เราจะภาวนายังไงเนี่ยมันแสวงหาเส้นทางนะมันผิดนั่นแหละ แต่โดยธรรมชาตินะใจที่มันอยาก พ้นจากวัฏฏะนะ มันก็คิดว่าจะปฏิบัติยังไงดีเนาะ อกุศลที่มีมันจะลดละไปกุศลที่ยังไม่มีจะมีที่มีแล้วจะเจริญเนี่ยคอยคิดอยู่อย่างเงี้ยทุกวันทุกวัน เนี่ยใจมันปรารภความเพียร มีเวลา5 นาที10 นาทีก็ลงมือปฏิบัตินะ ขึ้นรถเมล์ก็ปฏิบัตินะรอรถเมล์ก็ปฏิบัติ ตอนนั้นขึ้นรถเมล์ไปทำงานรับราชการใหม่ๆนะ ไม่ได้มีเงินทองอะไรมากมายเป็นชาวบ้านธรรมดานี่ ยืนรอรถเมล์ก็ยังภาวนา หายใจเข้าพุทหายใจออกโธไปเรื่อยๆรอไปแล้วจิตใจเรากระวนกระวายรถมันไม่มาเนี่ยก็เห็น นะ เห็นความกระวนกระวายเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ขึ้นรถเมล์ได้ดีใจรู้ว่าดีใจ ขึ้นได้แล้วดีใจอยู่ประเดี๋ยวเดียวนะโอ้เบียดกันไปเบียดกันมานะอึดอัดอีกแล้ว ไม่ค่อยสบายใจอีกแล้วนะ เมื่อไหร่จะได้นั่งสักที พอได้นั่งปุ๊บพระขึ้นมาอีกแล้ว รู้สึกนะพระนี่เป็นมารความสุขนะ เนี่ยตอนนี้ไม่กล้าขึ้นรถเมล์เลยนะกลัว อกุศลตามมาเล่นงาน เดี๋ยวนี้เขาไม่ลุกให้พระนั่งแล้วใช่ไหม เห็นในรถไฟฟ้าอะไรต่ออะไรเห็นเขาถ่ายรูปมาเห็นพระโหนเดินต่องแต่ง โยมไปนั่งที่ <laughs> เต็มไปหมด เนี่ย ภาวนาได้ตลอดเลยนะอยู่ตรงไหนก็ภาวนาได้ อยู่ในสถานการณ์อะไรก็ภาวนาได้ นะ เวลาทำงานนะอย่างจัดประชุมเนี่ย เราเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้ว รอกรรมการมาให้ครบองค์ประชุมนะระหว่างรอภาวนา ลืมตานี่แหละไม่ได้นั่งหลับตา ขืนหลับตาภาวนาคนเพราะว่าเราบ้า เพราะเราอยู่ในสังคมของคนบ้าถ้าเราไม่บ้าตามเขานะเขาก็ว่าเราบ้า คนในโลกมันบ้านะมันหลงอะไรต่ออะไรตลอดเวลา เราไปนั่งหลับตาภาวนานะมันก็เลยสรุปว่าเราบ้านะเขาก็กลมกลืน ไม่เป็นปฏิปักษ์กับสิ่งแวดล้อม กลมกลืนถ้าเราเป็นปฏิปักษ์กับสิ่งแวดล้อมนะไม่สงบสุขวุ่นวาย อย่างน้อยต้องคอยตอบคำถามว่าทำไมทำอย่างนี้ทำไมทำอย่างนี้ หลวงพ่อใช้วิธีกลืนไปเลยนะ กับชีวิตคนทั่วไปนะ การภาวนาเป็นเรื่องของจิตใจใครมันจะมารู้นะ เรารู้ของเราเอง อย่างกลางวันนะครูบาอาจารย์ท่านสอนนะ เวลาพระนะฉันข้าวเสร็จแล้วก็อย่าเพิ่งไปเข้ากุฏินะเดี๋ยวจะไปหลับ ให้เดินจงกรม หลวงพ่อตอนเช้าอ่ะ กินข้าวแล้วไม่มีทางได้นอนนะงานเยอะแยะ แต่กลางวันเนี่ยมันมีเวลาเหลือเราจะไปเดินจงกรมนั่นก็เป็นเรื่องประหลาด หลวงพ่อใช้วิธีเดินจากที่ทำงานนะไปวัดใกล้ๆที่ทำงาน ข้างหนึ่งก็วัดโสมนัสวิหารข้ามคลองไปอีกข้างหนึ่งก็วัดเบญจมบพิตรไปอยู่สองวัดเนี่ย เพราะมันไปแล้วก็กลับได้ในเวลา ไปเดินไปนั่นน่ะคือการเดินจงกรม นะ เดินไปด้วยความรู้เนื้อรู้ตัว เดินไปเดินกลับเนี่ยรู้ตัวตลอดนะคอยรู้สึก ถ้าจิตใจฟุ้งซ่านมากก็เห็นร่างกายมันเดินใจเป็นคนดูไป ถ้าจิตมันมีกำลังขึ้นมาก็เห็นจิตมันทำงานได้ นะมันคิดเรื่องนี้สุขมันเห็นอันนี้พอใจเห็นอันนี้ไม่พอใจได้ยินเสียงอย่างนี้พอใจได้ยินเสียงอย่างนี้ไม่พอใจนะ นี่มันคือการปฏิบัติ คนเขาถามว่ากินข้าวกลางวันแล้วหายไปไหนทุกวันเลย นะบอกไปวัดตรงนี้ไปทำอะไรไปไหว้พระก็ไหว้จริงๆนะ ไหว้อยู่หน้าโบสถ์นะ ไปถึงก็ไหว้พระแล้วก็เดินกลับแล้ว คนก็โอ้ไอ้นี่ชอบไหว้พระอันนี้ยังพอรับได้นะ ถ้าไอ้นี่ชอบภาวนาไอ้นี่บ้าแล้วนะ เนี่ยกลืนไปกับเขานะหลวงพ่อถึงเคยสอนพวกเราว่าการปฏิบัตินะเราไม่เป็นปฏิปักษ์กับสิ่งแวดล้อมหรอก อยู่ในสิ่งแวดล้อมอะไรนะเราก็ภาวนาได้นะ เราคอยรู้เท่าทันรู้กายรู้ใจของเราไป